เกาะช้างครับตอนนี้ เอามา เดี๋ยว เอาครับวันนี้เรามาตกหมึกกันครับกับเรือกัปตันสายเรียบครับ สลักเพชรนะครับ มาโดยลุงติ๊กครับผมวันนี้ นักตกปลามือหนึ่งวันนี้
ลองดูครับลองดู
มาตีหมึกดูบ้างครับ
ครับ ตกปลามามากแล้วลองหมึกบ้างครับ
เดี๋ยวลองดูเทคนิคการตีของลุงครับมือใหม่นะวันนี้มาลองดูครับ นี่ครับเอาเลยก็ลงเหยื่อมาแล้วครับ เดี๋ยวผมลองตีหาดูก่อนครับ ครับเสี่ยงดูเข้าตามแนวหินเลยครับ ตีไม่ถึง เอาครับตอนนี้ก็ย้ายมาอีกจุดหนึ่งแล้วครับก็ตอนนี้ก็วนหากันเรื่อยๆเขายังไม่มีตัวขึ้นมาจับครับมีหนวดหลุดติดชบามา ลองดูกันต่อครับ
อ๋อโดนแล้วพี่ ตัวแรก
อ๋อมันชอบกินสีนั่นเนอะ
เอาหลบหน่อยนะครับ พุ่งนะครับ เปอะเปอะจะเปอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้ามาดิ เดี๋ยวก่อนเคลียร์ก่อนเดี๋ยวเพิ่งหันหน้ามาดิ
ชอบกินสีนั่นเนอะ
อ่ะ
จะได้
โอ้สวิงสวิงปล่อยปล่อยปล่อยโย
เป็นไงกับไม่ได้
อ่าเกือบไม่ได้ครับ นักตกปลามือหนึ่งครับตักได้ครับ
ตกมาเกิดมือหนึ่งอีก
โอ้โห ไซส์โอเคอยู่ครับหมึกหอมครับตัวแรกครับ
ยี่แขก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กัดเฮ้ กัดนิ้ว แล้วให้มันทำที่นาง
ไปหมด
เดี๋ยวปล่อยให้ปล่อยให้เขาปล่อยหมึกกันครับ เอาครับตอนนี้เราโดนตัวแรกไปแล้วครับ เดี๋ยวลองตีหากันต่อครับตีเลาะฝั่งเลยครับ เฉียงเฉียง โอ้ยกดเลยอ่ะกดเลยโอ้ยไม่ขึ้นเลยอ่ะ เก๋าวะเนี่ย ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด ไม่หลุดครับแต่มันสู้ ไอ้เก๋า โอ้ยดึงเข้าหินหาย กำเว้ย ลุงต้องเคลื่อนที่ไปเอาแล้วครับ ปลาแล้วอย่างนี้อัด โอ้ย ไอ้เก๋า สวิงสวิงสวิงรอหน่อยครับ โอ้หลุดละ เอาซ้ำซ้ำไม่ซ้ำ โอ้ยปลาเก๋า <laughs> กดหนักยังก็มือกระดอง ลุงเต้ก็ยังคงกอหาอยู่ครับครับไม่เมื่อยครับเหวี่ยงมือเดียวครับกอเรื่อยๆกอเรื่อยๆเคาะเบาๆครับ แต่ยังไม่มีตัวครับตอนนี้
สู้สู้
จะโดนตีนั่นวะเก๋าอ่ะ
คราวนี้จะหลุดวะเนี่ยเออลุงติ๊กลุงติ๊กขอสวิงหน่อย โอ้ยกัดทั้งตัวเลยน่าจะอยู่
โอ้ยใหญ่ด้วย
เฮ้ยเอาเหยื่อหายไปเลยอ่ะ โอ้ยเก่าดีแก โดยเก่าครับ Yamashita โอ้โห ปลาเก๋า เออ งามงาม เก๋าแท้ครับ
แดงเลยเหรอ
เก๋าดอกแดงครับ โอ้บังเงาหาย นี่ครับเต็มเต็มคำเลยครับ <laughs> เก๋า รัวก็ให้ นี่ครับเดี๋ยวลองเหยียบปลอมครับงานเหยียบปลอมครับ หลังจากหมึกไม่จับครับก็ตีเหยียบปลอมเล่นไปก่อน ตอนนี้เปลี่ยนมาตีเหยียบปลอมบ้างครับ หลังจากหมึกไม่จับครับปลาเก๋ากัดเหยื่อดีเหลือเกิน เล่นปลาเก๋าอ่ะ <laughs> เพลินๆครับ เดี๋ยวรอจังหวะช่วงหมึกจับเดี๋ยวค่อยนั่นอีกทีนึงหาหมึกครับ เอาครับไต อัดมาแล้วครับหมึกครับมาอีกตัวแล้วครับ ค่อยๆครับค่อยๆใจเย็นครับมีตามครับ หุ่นขึ้นทันทีครับเปลี่ยนเหยื่อกันอีกแล้วครับ เปลี่ยนจากเหยื่อปลั๊กครับ เปลี่ยนจากเหยื่อปลั๊กครับมาเป็น กุ้งตีหมึกต่อครับ <laughs>
ไว
มาอีกตัวแล้ว ไต่มาอีกตัวแล้วครับไต่ครับโอ้ ตัวงามอยู่ครับ เอาครับตอนนี้เราก็ทำการย้ายหมายครับ ไป ข้างหน้าต่อครับหมึกจับสองสามทีครับแล้วก็นิ่งยาวครับเดี๋ยว หาตามเกาะอีกเกาะหนึ่งครับ
ทำไม ตรงเนี้ย
เอาครับลุงตีครับ
ไหนดำ ไหนดำ
ได้แล้วครับ
อยู่ตรงนั้น
นี่ครับ
มาแล้วมาแล้ว
นักตกหมึกมือหนึ่งครับ <laughs> ปั่นแล้วครับปั่นแล้วครับ
เอาดีตั้งครับทุกคน
เอง
โอ้ตัวใหญ่ด้วยครับหอมใหญ่ครับ
ตามมาตามมาหน่อยตามมา
ตามมาครับมีตามครับโอ้ตามมาเป็นฝูงแล้วครับ
ไหลดีจริง เดี๋ยวรุดมือเดี๋ยวตีใต้เนี่ย
น่าจะมีฝูงตามมา
นี่นี่ตามมาช่วงอยู่ นี่จับเอ็กงัดจับจับปล่อยจับปล่อยปล่อย
โอ้ตัวนี้เถียงครับเถียงเถียงแรงครับ โอ้ยติดนิดเดียวเองสวิงสวิงรอหน่อยครับ
หืม
ติดนิดเดียวเอง
จับยัง
ตักเลยไม่ต้องรอพ่นขี้อะ
โอ้ต้องเอาเอาวิ่งเอองั้น
ติดหนวดปลายด้วยตัวเล็ก
ตั้งเลยตั้งตัวตั้งเองตั้งเองหนกตั้งเอง
อังติดอังติด ติดจอนเลยหย่อนเฉยๆหย่อนเฉยๆเดี๋ยวผมจูงเข้า หย่อนเฉยๆ เอาเลยระวังหน้า <laughs> เห็นจ้องหน้า
รู้ทันแล้ว
ยาวมันยาวมันก็ออกยาว
<laughs> พ่นครับพ่นมาตัวครับ โอเคครับ
มองตาไฟเลย
เนี่ยเส้นนกเงือก
นะ
น้องเนี่ยเส้นนกเงือก
ใช่
ไข่นะ ตัวนี้มีสองตัว
หมึก
มือกัน
ตัวใหญ่เลย มือครับมือครับขอสวิงหน่อยครับ
มึกมึก เทนี้ก่อน เทก่อน เลย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวจับอ่ะเอ๋ข้องตูดมันอ่ะตูด
รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องดักตูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอาแช่ว่าแช่ว่าแช่แช่ไว้ในสวิงหน่อยครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลยไม่ขึ้นยาไม่ขึ้นน้ำฝนหยุด
อ่ะ มา
แก่คน
ไงเนาะ
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วหมึกหอมอีกตัวครับ
สีสีเดียวกันเลย งามใสอ่ะ
เอาครับเอาเลยครับโดนแล้วครับหมึกหอมครับ
รู้เนี่ย
ตัวแรกครับ
รู้ว่า มีพวกตามมาเลย
ใส่ถังเลยครับ <laughs> โอเคครับ
โอ้โหเสียงอะไร อะไรอ่ะ
ตายไอ้ ตายมามันตั้งหยุดแข็งมันหยุดใหญ่ใต้โย
โอ้รัดไหม
เดียวตูดเดียวหนวดขาดแล้วก็หนวดอันเดียวต่อสวิตปล่อยเนี่ยห้ามไม่เกินอย่างนี้ แต่แล้วตรงนี้พอ
ตาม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 เลยตามเลยตามเลยหลังอ่ะเห็นป่ะมีอีกตัวหนึ่งหลังขี้อ่ะ อะไรครับ
ไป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  ฝัน กับเพื่อน ฝันกับเพื่อนไป
อ่ะเดี๋ยวโทษนะครับ
มาของกงนะ กงกงกงบนฟ้าย กได้ยก
ครับอ่าลงถังเรียบร้อยครับ จับอีกแล้วครับใกล้ๆครับ พอดีครับ
เลยถือเลย
ตัวแค่นั้นยกเลย
เออมันเล่นมันขี่ออกมาก็แต่มันมีนะ มันมีมันเสี่ยงนะ มันเห็นพวกคนขี่ย้ายนะ
ครับมาอีกตัวครับมาเลยครับ
พยายาม
ทำสารมันอ่ะเนาะ
เออ มันพวกคนขี่ครับมันหนีไปมันเสี่ยงหรอกมันเสี่ยงมันเสี่ยงมาก
โอ้ อะไรก็ทางทางตัว
โอ้อะไรตัดขวบของมันนะ
เอาแล้วครับ ติดเลยครับติดติดเลยครับตัวนี้สู้ครับสู้ครับ นี่ครับลงถึงระดับจับเลย เสียงเสียง โอ้หนวดนิดเดียวเองขอสวิงดีกว่าครับ ระวังหน้าครับ ครับ เอาครับโดนอีกแล้วครับคามือครับเอาเลยครับ ตรงหลุมพอดีครับ เดี๋ยวผมตามไปด่วนครับ มาครับขึ้นมาอีกตัวครับ เอาเลยครับเจอตัวแล้วครับ มีตามมาอยู่ครับ ลงตามไปดูเลยครับ เอาครับจับแล้วครับ ตามมาตามมาใต้ท้องเรือครับ ตามมาใต้ท้องเรือแล้ว
ทางข้างบนนี่นะ
ครับ อ๋อตอนนี้เล็กหน่อยครับ อ่ะยกเลย ครับ นี่นะ เอาจับแล้วโอ้จับเห็นเห็นเลยครับตัวนี้ <laughs> อ้าวหลุด โอ้ถอยไปนู่นแล้วครับ อ่าหลุดครับหลุดครับ
ตึงงักตึงงักกันแล้วมั้ง
ลงเตะครับ นี่ครับผมหลังจากที่ตีอยู่นานครับตีมือเดียวนะครับเนี่ย ปั่นครับปั่นมาแล้ว เหมือนครับเหมือนของ อ่าขึ้นมาแล้วครับ ถ่ายรูปหน่อยไหมลุง ไม่ต้องไม่ต้องเอาเล็กเมื่อกี้ตัวใหญ่ก็ไม่ทัน สองตัวติดแล้วครับไต่ก็เอาขึ้นมาอีกตัวครับตอนนี้
โอ้ย
นี่นี่ครับ เขาจะจับ มาแต่ละตัวครับ ตอนนี้ก็ห่างๆนะครับ แต่ก็ยังพอให้ได้ลุ้นครับ
ก็ดี
เฮ้ยสองตัวเลยสองตัวเลยอุ้ยเพียบเลยเพียบเลยห้าตัวห้าตัว ห้าตัวเวียงเลยเวียงเลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยตรงหลังหลังพี่หมึกเนี่ย นี่นะมาแล้วตัว
นั่งนี่นั่งนี่
โอ้ตามมาเพียบเลยอะ มันฝูงมันฝูงขอขอสวิงให้หน่อยครับ หนวดเดียวครับ เอาแล้ว <laughs> โอ้ มาแล้วครับอ่า ปั่นมาแล้ว ยังมีหลายตัวเมื่อกี้เห็นหลายตัวอยู่ ครับจับแล้วครับ โอ้โหมาอีกตัวครับ หอม เอ้ยชบาไม่ติดด้วยขอวิ่งหน่อยครับ ไม่ได้เข้าชบาเลยหนวดกอดไว้เฉย หลุดพอดีครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวครับมาถึงจุดนี้เราก็ตีไประยะทางนี่ครับยาวไปเลาะไปเรื่อยครับ ตีหาไปเรื่อยตอนนี้ก็เลยเวลาเที่ยงแล้วครับ ก็ยังตีเพลินนะครับยังไม่ได้แวะทานอาหารกลางวันครับโอ้เดี๋ยวลองหาต่อไปอีกสักครั้ง ตอนนี้อาเลอร์ก็ทำการผ่าหมึกครับผม เพื่อทำความสะอาดไปในตัวครับเดี๋ยวครับดึงไส้ออกครับรีดขี้ออก ล้างเลยครับทีนี้ก็เอาไปบริโภคได้เลยเมื่อถึงที่บ้าน อันนี้ก็ดูมาจากในช่อง YouTube อีกช่องนึงนะครับจำตำรามาครับ
จำตำรามา เดี๋ยวไปดึงเอาหน่อยหน่อย
นี่ครับ ตอนนี้เราก็ ลองหมึกสดๆเลยครับสักตัวนึงครับ ครับผ่าท้องทำขี้เรียบร้อยครับเดี๋ยวแล่สดๆเลย ลอกหนังก่อน นี่ครับผม แล่ออกมาครับสดๆใสๆปิ้งๆเลยครับนี่ครับต้องสดที่สุดแล้วครับ ต้องมากินนี่ครับข้างทะเลนี่ครับ อันนี้ก็ทานข้าวไว้ด้วยครับมื้อกลางวันครับซาซิมิหมึก เอ่อน้ำจิ้มวาซาบครับผม เดี๋ยวไปลองชิมดูก่อนครับ เอาครับโดนสดๆนะครับ น้ำจิ้มวาซาบครับ อ่า นะครับ น้ำพริกเกลือ
เอาเลยเชื่อมออกให้เนาะ
น้ำพริกเกลือผสมวาซาบิ หนุบครับ หนุบๆเด้งๆ เอาครับ มีแวะเช็คปลาเล่นๆครับผมตอนนี้หมึกไม่จับเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี่ครับเอาลูกหิ้วขึ้นมาก่อนครับตัวหนึ่ง เอาครับลุงตีครับหลังจากพักกันอยู่นานนะครับ เรากลับมาตีหมึกกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ โอ้ตอนนี้ขึ้นมาตัวงามอีกตัวครับ เอา ยกเลยครับ อ๋อ อ้าวโดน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  ลุงหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนตรงนี้เองตรงนี้เอง มันกินข้างนอกนี่เองจับอยู่ข้างนอกเลยอะ ฮะ ครับจับข้างนอกเนี่ย
โดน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 
เออจับที่เดียวกันเลยอะอยู่ตรงนั้นอะอยู่ข้างนอกอะ เอาหลบนะครับ อ้าว โอเค นี่มาครับติดติดกันเลยครับสามคนเลยครับอ่าเจอฝูงน้องหมึกครับ ฝูงหมึก
Wow, thời gian đó, บะขังเรือหาย จับตัวมันน่ะมันจะเข้า
ตัวนี้งามหน่อย เออ
ยังไง
เอ้ยมันเข้าไปตรงตลอดเลยอ่ะ ตามไป
ไปไม่กลับ ไปตัด ปล่อย
มาบ้างแล้วครับอ่า โอ้หมุนมาเลย หมุนมาเลย โดนโยมาเนี่ยโอ้โหรัดเลยไม่ได้เข้าโยเลย
เอาเลย
อย่างนี้ก็รุด
เอาเอา
เห็นเห็นเสาเขาดึงเปิด
นอกมีตามออกบ้างงั้น
หลอกสองหลอก
อะไรอ่ะ เอาไปหนึ่งอ่ะคนเดียวเนี่ย
เออคนเดียวเลย ไม่ใช่แย่ง เรียกหนุ่ม
เออมีจริงด้วย มาอีกตัวครับ
ฮะ มีตัวแล้ว
เออ
ก็มีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไม่โตเท่าไหร่ครับ
ตีในไม่ได้ ว่าตีในไม่ได้ที่นอกว่ะ
เอา
นอก น้ำเลย เย็นอ่ะ
เอาละครับตอนนี้เราก็เตรียมตัวย้ายหมายกลับเข้าฝั่งครับหมดเวลาครับก็พอได้เหมือนกันนิดหน่อยครับพอได้สนุกครับ พี่ครับ
บอกแล้วช็อตติดเลย
ถ่ายรูปรวมกับปลาหมึกนะครับ
แข็งทางแข็งไปป่ะน่ะ
ไหนอีกลูกมั้ย
ครับผมผลงานรวมๆครับผม
เออ ในตัวเรามีน้ำแข็งไหม
ก็พอได้กลับไปกินครับ ก็หลายโลอยู่ครับ
ไม่มีเลย มีเลย
สี่ห้าโลได้ครับ
แข็งไปเป็นไง
ตอนนี้
นี่แม่ดู
น้ำไม่ค่อยดีครับช่วงนี้
น้ำเสีย